ต้นมะยมมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า การปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้านจะทำให้คนนิยมชมชอบ ไม่มีคนคิดร้ายหรือเป็นศัตรู ต้องถือว่าเป็นต้นไม้มงคลที่มีความนิยมนำมาปลูกกันมากสมชื่อจริงๆเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกอย่างว่า ช่วยในเรื่องของการป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านอีกด้วยค่ะ สังเกตใบมะยมของต้นนี้นะคะ ยอดอ่อนน่ารับประทานมากๆเลย มีใครเคยนำไปรับประทานบ้างคะ ใบมะยมมีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณเยอะเหมือนกันนะคะ เขามีสารต้านเชื้อแบคทีเรีย ก่อให้เกิดอาการผิวอักเสบ โรคผิวหนังต่างๆ รวมถึงฝีหนอง ใบมะยมยังมีวิตามินซีที่สูงด้วยนะคะ จึงมีส่วนช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ เมื่อรู้ประโยชน์แล้วก็สรรพคุณแล้ว อยากจะนำ